สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชี้เป้ารถสวยพร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับ รุ่นนี้อึดทนประหยัดแน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ การกินน้ำมันก็ขึ้นสเต็ปมาอีกนิดหน่อยนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่ชอบและกำลังหาไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ Toyota Corolla Altis นะครับ อึดทนแล้วก็ดูแลง่ายครับ อะไหล่ไม่แพงครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ตัวท็อปนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ มีม่านหลังนะครับแบบดึง ลองเช็คลองชมนะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว G นะครับ ปี สองพันสอง นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามพร้อมใช้นะครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งานไปเช็คตรวจสอบสภาพนะครับ รถอยู่ที่รังสิตนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ หนึ่งจุดแปด Auto หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ เป็นมือที่สองเข้ามือที่สาม ใครที่เน้นหารถสวยใช้งานง่ายประหยัดอึดทนนี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ใช้งานง่ายครับ อึดทน หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนคลับแฟนเพจใน Altis Club นะครับ มีคนที่แบ่งปันประสบการณ์ได้แน่นอนนะครับ ช่างที่ไหนมีอะไรที่ไหนถูกๆ รับรองว่ารุ่นนี้สบายใจแน่นอนนะครับ หนึ่งจุดแปด อัตราการกินน้ำมันขยับขึ้น หนึ่งจุดหก นิดหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบแล้วครับ ก็ลองเช็คลองชมนะครับ เบื้องต้นแจ้งมานะครับ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ สีตีว่ามีริ้วรอยนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานนะครับ Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ ลองเช็คลองชมไปตรวจสอบนะครับ ข้อมูลถ้าอยากได้เพิ่มนะครับ เน้นเลยครับว่าให้ขอโทรเจรจาเพิ่มเติมสอบถามนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ เน้นหาไว้ใช้งานไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่รังสิตนี่แหละครับ ใกล้ๆนะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลโทรเจรจาสอบถามดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สวยๆสมบูรณ์นะครับ หาไว้ใช้งานกว้างขวางนั่งสบาย ดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ สนใจเน้นไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ เช็คแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ ก็เน้นว่าถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดกับน้องเขาดูได้ครับ เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ได้ความสวยแล้วก็ใช้งานง่ายครับ ดูแลสบายครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด นะครับ ปี สองพันสอง นะครับ น้ำมันล้วนครับผม